สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูอุปกรณ์เสริม iPhone 15 Pro Max ที่ปอยใช้แล้วชอบกันค่ะ จะมีทั้งเคส ปากกา adapter แล้วก็ที่ชาร์จเลยนะคะ สำหรับพิกัดของทั้งหมดปอยจะใส่เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ ทีนี้มาดูที่อย่างแรกกันเลยนะคะ อย่างแรกจะเป็นเคสค่ะ อันนี้จะเป็นเคสของ Ugreen นะคะ เป็นเคสแบบใสๆ แล้วก็มีวงแหวน MagSafe ค่ะ อันนี้ปอยเอามาติดสติกเกอร์ตกแต่งเพิ่มเติมเองนะคะ เคสอันนี้ทั้งสวยคุณภาพดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ เดี๋ยวปอยจะแกะอันใหม่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ปอยชอบมากมีสั่งมาสำรองนะคะ นี่ค่ะ ตัวเคสจะเป็นเคสใสๆ แล้วก็มีวงแหวน MagSafe แบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบแข็งค่ะ ส่วนด้านข้างจะเป็นแบบนิ่ม ทำให้ใส่ง่ายนะคะ จุดที่ปอยชอบมากๆก็คือมีหน้ากากตรงนี้ค่ะ ช่วยกันฝุ่นบริเวณเลนส์กล้องได้ดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือปุ่มต่างๆ กดง่ายค่ะ กดง่ายทุกปุ่มเลยนะคะ ปุ่ม Action ก็กดได้ง่ายค่ะ นี่ค่ะ กดง่ายทั้งปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง หรือว่าปุ่ม Action ก็กดได้ลื่นดีเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเคสที่ปอยแนะนำเลยนะคะ ปอยใช้แล้วชอบค่ะ ทั้งใช้ดีแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ทีนี้มาดูที่อย่างถัดมากันค่ะ ถัดมาจะเป็น adapter นะคะ อันนี้จะเป็นของยี่ห้อ Sharge แบบ 35 วัตต์ค่ะ แพ็กเกจก็น่ารักมากๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัว adapter จะดีไซน์เป็นเครื่อง Mac แบบเก่านะคะ มีหน้าจอแบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่ขาพับเก็บได้นะคะ แล้วก็จุดที่ปอยชอบมากๆของตัว adapter อันนี้ก็คือตรงหน้าจอเนี่ยจะมีไฟแสดงสถานะการชาร์จนะคะ มีทั้งไฟสีเหลืองแบบชาร์จปกติ สีฟ้าแบบชาร์จเร็ว แล้วก็สีเขียวแบบชาร์จเร็วเป็นพิเศษค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองเสียบกับรางปลั๊กใช้งานให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเสียบปกติจะเป็นไฟสีขาวนะคะ ถ้ายังไม่ได้ชาร์จ อันนี้ปอยใช้กับสายที่มากับตัว iPhone 15 Pro Max เลยนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ลองเสียบชาร์จกับตัว iPhone ดูนะคะ นี่ค่ะ พอเสียบแล้วไฟหน้าจอก็จะเปลี่ยนสีนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองคือการชาร์จแบบปกติค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็นไฟสีฟ้านะคะ อันนี้คือการชาร์จเร็วค่ะ น่ารักแล้วก็ใช้ดีด้วยนะคะ ทีนี้มาดูที่อย่างถัดมากันค่ะ ถัดมาจะเป็นปากกานะคะ อันนี้เป็นปากกา stylus ที่ใช้เขียน iPhone ได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ Joyroom นะคะ ค่ะ วิธีใช้ก็แตะที่ปลายปากกา เป็นไฟสีฟ้าแล้วก็จะใช้เขียน iPhone ได้นะคะ เราจะลองเขียนกับแอป Good Note ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ปอยชอบยี่ห้อนี้เป็นพิเศษนะคะ รู้สึกว่าเขียนได้ลื่นไหลดีเลยค่ะ นอกจากนี้ปากกาอันนี้ยังสามารถใช้กับ iPad ก็ได้ด้วยนะคะ เป็นปากกาแบบ 2 ระบบค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นแท่นชาร์จ magsafe นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแท่นชาร์จ magsafe ของยี่ห้อ elago นะคะ จะเป็นตัวแท่นซิลิโคนอันนี้เฉยๆค่ะ เอามาใส่กับตัว ที่ชาร์จ magsafe ของ Apple นะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปในลักษณะนี้นะคะ ใส่ได้พอดีเป๊ะดีเลยค่ะ ตัวแท่นอันนี้มีน้ำหนักกำลังดีนะคะ ทำให้ไม่โคลงเคลงเวลาชาร์จค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองเสียบ รางปลั๊กให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เวลาชาร์จก็สามารถแปะชาร์จแบบนี้ได้เลย นี่ค่ะ ดูสวยน่ารักใช้งานได้ดีมากๆนะคะ อันนี้ปอยวางอยู่บนโต๊ะทำงานประจำค่ะ วางได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะคะ นี่ค่ะ ใช้ดีแล้วก็ใช้สะดวกมากๆเลยค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับอุปกรณ์เสริม iPhone 15 Pro Max ที่ปอยใช้แล้วชอบค่ะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ